เบอร์โทรอะไรเงี้ยเบอร์โทรบอกเบอร์โทรหน่อย
081 ครับ 306 8418เฮียอ้วนเครื่องเสียงในเพจไปดูได้นะครับ
เฮียอ้วนเครื่องเสียงนะไปดูได้ตามเพจนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ ไม่เอาไหมนะ ได้ไหมเอา 11,500 11,000 ได้ขาย ซื้อขายให้ ไม่ซื้อไม่เป็นไร 10,000ผมไม่ขาย เก็บไว้ดีกว่า เพราะไงผมต้องรับผิดชอบพี่ไหมคุ้ม พี่ลองหาซื้อดูก่อนก็ได้ สเปคนี้นะ ถ่ายรูปไหนลูกกดไลค์หน่อย เนี่ยป๋า 8,500เลยไปแค่นี้ เนี่ยพี่ยังซื้อ 8,500เลยเนี่ย
8,500ก็มีนะครับเป็นลำโพงแนวบลูทูธนะครับ
ก็ไปเช็คมาหมดแล้วพี่คนเนี่ยกว่าจะมาซื้อผมอ่ะบางคนก็เช็คมาหมดโดนมาหมดแล้วโดนเจ็บบางคนเจ็บมาเยอะ ไอ้พวกถูกๆอ่ะพี่อย่าไปโอนเงินให้มันผมบอกเลยพี่เก็บเงินไว้กินข้าวดีกว่าจริง
โอนเงินให้เขาไปแล้ว
ลูกค้าผมอะตอนปีใหม่อ่ะโดนกันเป็น10 รายนะกว่าจะมาเสียเงินที่ผมเนี่ย เพราะเห็นแต่ของถูกไง มันไม่มีหรอกพี่ พี่ได้ถูกจริงมาแต่พี่ก็ได้ของไม่ได้สเปคพวกนี้แรงไม่เท่านี้ ของไม่มีปัญหาอะไรป๋าไม่ต้องกลัวนะอ้วนไม่ทิ้ง
เบอร์โทรก็มีนะเบอร์โทรติดไว้เลยน่ะ
พี่เห็นไหมเนี่ยตรงนี้พี่ โปรโมทผมเป็นปีนะพี่ถามดูพี่เขาโปรโมทมาเมื่อกี่ปีแล้ว2-3 ปีแล้วนะ
เออ
เดินตลาด
ร้านนี้แน่นอน
แต่มันดังดี ป๋าไม่ต้องกลัว
ร้านนี้รับรองนะครับเฮียอ้วนมาเองนะครับ
ซีเรียส ไม่เอาหมื่น
Estúdio Sensação do Reggae, produzindo com qualidade.
ป๋าอยู่บ้าน ถ้าพี่ชาร์จเต็มๆอ่ะ เนี่ยพี่ไปเปิดเลยผมเอาพี่เปิดวันนี้ก็ไม่หมด จริงๆเนี่ยถ้าอย่างนี้อยู่นะพี่ไปเปิดอ่ะพี่ปิดไฟนะผมเอาพี่ไปเปิดคืนนี้ทั้งคืนได้เลย การันตี ชาร์จไปด้วยเล่นไปด้วยก็ได้ ไม่ต้องไม่อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้คือไฟ หน้าลำโพงเนี่ย ตัวนี้ปิดเครื่อง แค่นั้นนะครับเปิด นะเปิดไฟ เสียบไฟได้เล่นได้เลยแค่นั้นเองไม่ยุ่งยากนะครับมีปัญหาอะไรโทรหาผมพี่อย่าไปซีเรียสนะครับ เงินพวกนี้พี่ใช้ได้ตลอด
เข้าบลูทูธไม่ได้
ได้ คืองี้เมื่อก่อนอ่ะบลูทูธนี่คือพื้นฐานแล้วพี่ตอนนี้มีแฟลชไดรฟ์คือเป็นเรื่องแปลก เพราะว่าอะไรเมื่อก่อนเขามีแต่บลูทูธอย่างเดียวเลยนะเนี่ยอย่างบลูทูธเนี่ยถูกพอมีแฟลชไดรฟ์มีคาราโอเกะยิ่งแพงขึ้น ใช่พี่
อันนี้8,500อันนี้6,000
ใช่ 13,000